เช่าหรือซื้อคุ้มกว่า อันนี้แอบตอบยากเหมือนกัน
ซื้อครับ สุดท้ายก็ซื้ออยู่ดี
เช่าค่ะ
เช่าครับ
ซื้อจะดีกว่าค่ะ
คนรุ่นใหม่ที่เริ่มต้นทำงานเนี่ยที่เขาเช่าเนี่ยถามว่าเขาอยากเป็นเจ้าของทรัพย์สินไหมส่วนใหญ่ก็ต้องตอบว่าอยากแต่ปัจจัยในตอนนี้คือค่าครองชีพมันแพงแล้วเงินเดือนมันค่อนข้างน้อยแล้วบวกกับว่า
ก่อนจะไปเช่าห้องได้นะจะต้องมีการจ่ายเงินมัดจำเท่านี้เท่านี้บาทมีค่าเช่าล่วงหน้าเท่านี้เท่านี้บาทถ้าอยู่ไม่ครบสัญญาอาจจะต้องโดนหักเงินในส่วนนี้ไปถ้าเกิดอยู่ครบสัญญาจะได้คืน
มันคือค่าใช้จ่ายมันอยู่ที่ว่าทรัพย์สินนั้นน่ะทำให้ชีวิตเราเนี่ยวิ่งไปทางไหนด้วยถ้าตราบใดที่เรามีทรัพย์สินอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมติทีมงานทุกคนระหว่างมีตังค์สิบล้านกับมีบ้านหลังหนึ่งเลือกอะไรก่อน <laughs> ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นมีตังค์เท่ากับมั่นคงครับมีตังค์อยู่ที่ไหนก็ได้ มีบ้านแต่ว่าไม่มีเงินอาจจะต้องขายบ้านเพื่อเอาชีวิตรอด
เศรษฐกิจเนี้ยไม่สมควรมีสินทรัพย์ที่ เป็นหนี้ระยะยาว มันจะทำให้คุณไม่มีเงินไปลงทุนหรือต่อยอดธุรกิจอื่นๆเลย
ถ้าซื้อเลยอะมันสามารถใช้ไปลงทุนแบบสมมติปล่อยเช่าตอนที่ไม่มีเงินอย่างเงี้ยก็ยังสามารถทำได้ค่ะ
ซื้อจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าแบบเราจ่ายตังค์ไปแล้วแล้วก็ยังไงมันก็เป็นของเราอะค่ะ
คิดว่ายากครับ ยิ่งสมัยนี้ที่ราคา บ้านนี่แบบโอ้โหคนไทยแทบจะไม่มีบ้านบ้านบ้านที่ของเป็นของตัวเองด้วยซ้ำครับ
ก็คงซื้อตอนที่รู้สึกว่าตอนนั้นอะอะเราจะทำงานที่นี่นะเหมือนแบบทุกอย่างมั่นคงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะซื้อเลือกซื้อ
ในสายอาชีพครับ ก็คือเป็นคนที่ ต้องไปหลาย ๆ ที่ คิดว่าเช่าน่าจะดีกว่า มันสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายอะไรเงี้ยครับ
คนรุ่นใหม่ยุคนี้สมัครใจการไม่มีลูกมากยิ่งขึ้นพอไม่มีลูกปุ๊บเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องสร้างทรัพย์สินแล้วไปยกมรดกต่อให้ใครเขาก็เลยอาจจะไม่ได้คิดถึงอนาคตยาวๆเขาก็เลยอาจจะคิดว่าเออการเช่าเนี่ยยังไงมันก็อาจจะสะดวกสบายกว่าคนที่มีทรัพย์สินแล้วต้องผ่อนมันตลอดผมไม่ได้เรียกว่าทรัพย์สินนะตราบใดที่มันยังไม่ได้หลุดจากธนาคารเพราะฉะนั้นสิ่งใดๆก็ตามที่เราครอบครองแล้วเราแบบไปเป็นเจ้าของมันแล้วมันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยติดหล่มการเงินมากยิ่งขึ้นก็อาจจะกลายเป็นภาระมากกว่าความสุขเพราะฉะนั้นเราก็เช่าเลยดีกว่า
ถ้าตอบในเชิงระหว่างซื้อกับเช่าอะครับผมว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยว่าแบบเขามีความพร้อมแบบช้าเร็วขนาดไหนอะไรแบบนี้ครับว่าอัตราการเช่าเพิ่มขึ้นกว่าแต่ก่อนเพราะว่าด้วยกำลังของคนสมัยนี้มันอาจจะแบบไม่ได้เท่าเทียบกับคนสมัยก่อนแล้วก็บวกกับว่าราคาของทรัพย์ที่จะซื้อครับมันมันค่อนข้างแบบสูงกว่าแต่ก่อนอะไรแบบนี้
เหมือนกับรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยทุกวันนี้คนอยากได้แต่แล้วมันก็มีคนนึงเสนอมาว่าถ้าคุณอยากได้ทำไมคุณไม่เช่ามันก่อนล่ะลองใช้สักเจ็ดวันเต็มที่ก็ไม่กี่หมื่นอาจจะแพงหน่อยนะแต่ยังดีกว่าซื้อรถเป็นล้านเพื่อไปค้นพบทีหลังว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์เราเลยการจะซื้ออะไรก็ตามถ้ามีความคิดประเภทแบบที่ว่า ซื้อไปเลยก็ไม่ได้กระทบอะไรกับชีวิตฉันซื้อไปเลยอยากถ้าอยากซื้อตามสบายแต่ถ้ามีความคิดที่ว่าเรากัดฟันสักหน่อยนะเราทำงานเพิ่มสักหน่อยนะเราแบบขยันสักหน่อยนะหาอาชีพอื่นสักหน่อยนะเราผ่อนไหวแน่ชะลอเลย มันมีเทรนด์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นในต่างประเทศคือ minimalist คือเขาเชื่อว่าการมีเงินเยอะๆการได้ใช้ Life style แบบหรูหราแพงๆคือสุดยอดของความสุขแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีคนหนึ่งเริ่มแบบตาสว่างแล้วว่าการมีเงินใช้ชีวิต Life style หรูหราเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเสมอไปการมีชีวิตที่เบาสบายมีชีวิตที่ปลอดภาระเนี่ยเป็นชีวิตที่น่าจะมีความสงบสุขมากกว่า